ผู้ลูกอยู่
ไปปั้นเด้อไอ้ปั้น
เขาแบบพูดน้อย
นี่ค่ะ
เมียมาเด้ออยากให้เจอปั้นเดิน
<laughs> ปู่กับย่ามาหาน้ำหอมกับน้ำทิพย์ เพิ่นมาแต่ตลาดเพิ่นแวะมาเบิ่งหลานน้อย โอ้
หนี
<laughs> แซ่บเอ็ดอ่างแล้ว <laughs>
ไอ้ปั้นก็มา
ปู่อุ้มน้องน้อยไอ้ปันก็มาเด้ เพิ่นขี่จักรยานอ่างแล้ว
มันก็มาไปปั่นตลาดน้ำ
อาซื่ออาซื่อ
นอนกัน
เวียดนามคือ โอ้ยยุ่งกัดลูกคนตัวสีสูงนะยามา
อันนี้
หาย่า
โอ้หาย่าไปเอาแล้วกินเอออยู่ลูก หาย่าหาย่า
เพิ่น ปู่อุ้มหลานน้อย
เออโอ้ยยังมากัดลูกคอย
ไม่มาฮ้อนทางมีอาบน้ำ
แซ่บ
ล่ะโอ
ไอ้ว่า
้
มาจากโมง
แล้วน้ำหลังพ่อมาต่อพ่อแวะอันบ้านน้องสร้างแล้วพ่อเดี๋ยวขอบ้าน
เพิ่นไม่เห็นนะ <laughs> เพิ่น
พ่อจะไป
เออย่ายังก็มาลูกโอ้
น้องน้ำหอมตื่นแล้วปู่อุ้ม
มาเติมมันน้ำอีสานใช่เลยนะ
อืม
ย่าเอาของกิน
เติมอยู่บ้านแค่
ย่าเอา
ใครอยู่ตาใหญ่ก็แซ่บตอนออกมาเมื่ออยู่
ย่าจะมา
มันเป็นพื้นที่หลานเนาะ
เพิ่น
อืม
ไอ้ปันก็มาเฝ้า
ที่ไหน
คืออ่ะ ไม่อ่ะ
หัวถึงทางนึงผู้สาวหัวถึง
เพิ่น
ให้กูตั้งชื่อว่าจังไดฮะให้กูตั้งชื่อให้บ่
สั่ง
ให้กูตั้งชื่อบ่
เพิ่นหานอนเพิ่น ยังมีส่งนมอยู่เนาะ
นี่ล่ะ
เพิ่นอยู่นำปู่เพิ่นเด้อ
นี่ล่ะชื่อกูบ่
เพิ่นแซ่บน้อยแล่นจากนอกพู้น
เข้าไปหาเนี่ย
ไปหาย่าเพิ่นไปหาย่าเพิ่น
บ่ชื่อแสบดอกเด้กูว่า
ยายก็ได้ไล่นำ
เดี๋ยวกูตั้งชื่อให้ก่อน
ฟีโน่
นอนแล้ว
บ่นอนจ้าเทื่อยังกลางคืน
นอนแล้วนอนแล้ว
นอนแต่อุดรนครบ้านเฮา
หาย่าเหอะย่าย่างเอาไปแล้วดิ
อยู่โดนใช่ปะ
เนี่ยเอาบ่ถึงบ่พอ
นั่นๆอย่าไปตีไอ้ปันเด้อไอ้ปันกัดเด้อ
ปันงับเด้อปันงับเด้อ
เอาถอดกุญแจมาล็อก
เพิ่น
เออปวดเขาขาไป
ไม่หักเฮาไม่หักเฮา
เพิ่น
มามา
กุญแจล็อกไป
พูดนะ
แซ่บขี่จักรยานเป็นละได้ นะเทออกอีละ
เทไว้ละเก็บ2 วินาทีก็เทออก
ล็อกประตูล็อกนี่นะ ที่ไปหาด้วยมาปั่นพรุ่งนี้ เข้าไปแล้วออกมาแล้วเป็นแผล
<laughs>
แล้วเป็นประตูล็อกนั่นแหละ
ทิพย์ทิพย์มีโยไอปัน
ตรงนี้น่ะ
มาเลยกันไหนล่ะ นี่กัน
มาหาปูก็ลูกมาแล้ว
เดี๋ยว
เด้อ
เพิ่นพากันมา
ยังเดินลง
ปูอุ้มน้อง
เบิ่งหลานน้อย
มือ
แล้วนี่
ยังเดินมาที่มายังมือ
มาซื้อหลานน้อยเด้
จะไม่ได้หรอ
อีปูทินที่มาเด้ออีปูทินที่มาเด้อ
ไม่ได้หรอ ไอ้กวนไอ้กวนไอ้กวนไอ้กระปันไอ้กวนไอ้กระปัน
มาพี่มาพี่มาอุ้มน้องให้ปู่เบิ่งดูนี่เร็วๆที่อุ้มน้องเป็นบ่
มาเร็วๆมาเร็วๆ
เร็วๆอุ้มน้องให้ปู่เบิ่งกันนะ
ไอ้กระบอกเอง
เป็นเด้อ
เออเออ
เนอะ
วางก่อนวางของก่อนลูกวางของ
แง่
น้องไม่เล่นค่ะน้องไม่เล่น
แง่คือกัน
เพิ่นจะเฮอหนองลิ
เมื่อพี่แดด
มาทางน้องมันเลย
นนำ
เขาปั่นศูนย์แต่น้อยเขาปั่นศูนย์แต่น้อง
เมื่อยังน้องให้เพิ่นให้ก็น้อง
ทิพย์ทิพย์ไอ้ปันงับเด้อ
มือ ปั่นไปลูกน้องกัด ปั่นมองไหน
เฮ้ยเพิ่นอ้างปู่เพิ่น
ปั่นมองไหนวะ
โอ้โห
มองไหนวะ
ให้ปูเก่าให้ลูกให้ปูเก่าให้
ปั่นมองไหน
มองเลยบอกปู่ดู
เมียจะน้อยฟีหนูก็เฮาอีปันละปัน
มีเฮาเด้
มันดึงกันแต่น้อยใช่ไหม
กัดเลย
เออ
กัดกันอ่อนคน
ผู้สั้นห่างกันเจอกันแล้วผู้
จักหิวยังบ่อุ่น
มันก็อย่างไรอย่าง
เออ
เขาให้กินข้าวซะก่อนจ้ะ
แม่มันลดว่าเฮากันเนาะมันเคยเห็นกันแต่ตอนยังน้อยเห็นหมอกกับอีปันปัน
ธรรมดามันเฮาแต่เด้น่ะ
นั่นนะเอาวางให้ละ
ทิพทิพทิพอย่าไปกวนปั้นไหมลูก
นี่ย่าก็มา
วันได้ยัง
อยากบายเนาะ
โอ้ยอันนี้ปั่นไปง่าย
จักสื่อ
โอ้แม่
ได้พุ่นหลัง
อีหยังไปซื้อ
หมูก็มี
ทางยากันก่อน
เนื้อหมูมาไว้แล้ว
หมูก็มีแม่
โอ้ยโอ้ย
อันนี้ก้อยว่าเพียงกินข้าวแล้วบ่
แม่
กินก้อยอยู่
เอากล้วยมันไป
ผักหวานก็ลงมาแต่ภูผักหวานแซ่บเอิ้นบ่มาถึงให้กับแกงกันเด้
พูด
พูดอะเฮ็ด
เอ็ดซาปู่แล้วผู้เพิ่นนะ
ปากจู จูรูอยู่บัด
เพิ่นมีบอกแล้วเพิ่นเลยเอ็ดซาแล้ว
จริง พูดพูดเพิ่น
เก็บต้องเรียกอยู่บ่ลูก
เย็บแผลแล้วนั่งบ่ได้เด้นั่งบ่ได้
นั่ง แผลกว้างอยู่
เดี๋ยวเข้าไป
แผลอักเสบเอง
พูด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 เอา
เจ็บปวดแน่เลยกันแค่คือ
เอา เอา
อ่างแล้วผู้พูดนะ
บ่เบิ่งผู้ใหญ่สิบ่เบิ่งผู้น้อย
ปั่นปั่นเด้ ขาจะโดนไหมนะ
ปุ่นปุ่น
หายาหายาที่จะโดน
อีแม่เบิ่งมันเอ็ด
ยายอย่ากดนะนะ
ปุ่นเอ็ดเบิ่งแล้ว
ลูกไปอุ้ย จะไม่เหม็นแหง
ตีเลย
เดี๋ยวจะเบิ่งก็เลย
จริงจริงจริงบ่ลูกโอ้อีหลาก็ดีใจบ่ลูก มาคนหุ่มคน
อีเหล่ อีเหล่
ห่ออยู่หั่นล่ะคนหุ่มคนห้อมล้อมอยู่นี่ล่ะอันนี้ก็ได้
น้องแหล่โซตายมัน
มันสิสวบเอาเด้น่ะมาอุ้มน้องดูอุ้มน้องให้ย่า
ปุ่น
อุ้มน้องนะ
เบิ่งดู
ไอ้ลูก
ตายแล้ว
เอานั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงดีๆลูกนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวคุณยายให้อุ้มเอานั่งก่อน
อ่ะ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 จุ๊บจุ๊บน้องก่อน
มายาวอุ้มจักบาทนี่
นั่งก่อนลูก นี่อียาก็จะอุ้มลูก
แซ่อุ้มน้อง
มายังไง มายังไง
ไปสิป้ามีอันย่านน้องให้
ปุ่น
น้องให้เป็นได้แล่นออกอันระเบียงพุ่น
บ่ได้นอนหมดคืน
อุ้ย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 
เอ็ดลูกเอ็ดน้อง
เมื่อคืนนี่พาง่วงหมดคืนนอนตีห้า
อ่ะรักกันรักกันเร็วๆ
รักกันจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บน้อง
นะ
จุ
พูด๊น่ะโอ้ยเก่งจังเลยให้อียาอุ้มบนแง่หนาจำกันเลยปะเนี่ยพุ่น
บ ทางหงยายทางจะอุ้มน้องเอ้า
อ๋อนั่นแหละ
พูดพูดพูด
เพิ่นว่าเพิ่นได้ไปนำยาเพิ่น
เปิดย่ากับอุ้ม
เพิ่นว่า แห้งเถอะเด้
เนาะ
ก็อ้อมแข็งไว้
ไห้เลยย่านน้องเสียงน้องไห้คนแห่งเงิน เป็นไห้เด็กว่ามาตีหนึ่งก็ยังว่าเอา ไปเล็กไป
ย่านน้องนี่ให้
เออ
โอ้
น้องไห้ สิรับก็บ่ได้รับเสด็จขึ้นไห้กว่าน้องบัดนี้
โอ้ย
บ่โตดมัน นอนบ่ได้ก็พามาซะตีหนึ่งเล็กไปว่ะ
แม่ แม่น้ำทิพย์บ่ายยาไปบ่ายน้องเด้อ
ถ้าน้องเด้อถ้าน้องได้ไม่ได้
เออ แต่อยากมันจะท่า
ถ้าน้องไม่ได้ลูกน้องสิแสบน้องยังหัว
หนาว
เอามาตายปูมาเร็ว
ว่า อีลาบ่
กูไปได้ไอ้ปูพุ่นไอ้ปูขั้น
แต่ตุ้ม
โอ้ปวดขา
เด้น่ะไป
ยุงกัดอีปู่เพิ่นเร็วๆเร็วๆ
ปวดขาเลยเนาะ
ไปปูพุ่นมาพี่อ้อมมาไปพี่
ปลาพา
ปูสิ
ลูก ไปเอาถือยาไปนั่นเหนียว
ฮะ
ปวดปวด
ถือยาไปนั่นนี่
มาดมกันอะไรยา
เออเออ
ปวด
ว่า
หาแต่แนวกินหาแต่กาบลงได้เข้าไป
เอานี่เอานี่เอา
มาดมมาดมเนาะหอมบ่
ถือเอาเบิดขวดน่ะ
แม่ไปไปไอ้เด้อ
ดมปู แยกน้ำแน่
เมื่อแม่นมันสีดำบ่
โอ้ยไม่ได้
คน แดงมันก็ขาว
ป้าว่าเหมือนคุณ
นะปูหอมกันนะ
คุณอดีตก่อนไม่ได้
หอมยาก็เนาะ
ไอ้ปูดมก็ไอ้ปูสิเป็นล้มด้วย
โอ ย
ไอ้ปูสิเป็นลมด้วยน่ะ
ปวด
เอามาดมมันกันนะหอมบ่ยาเนาะ
ไปแม่ไปได้ไอ้ปูไอ้ปูสิเป็นลมบุญ
โอ้ยหอมจัง
ว่า
เอาย่างไปหาปู่เร็ว
เลย
เพื่อน
เอายาไปเลยปูดม
เพื่อน
ไอ้ปูเป็นลมแล้วอุ้ยคุณปูอยากดมยาบอกโอ้ยพ่อเลยยากระดากระโดดไหล
เพื่อน
โอ้ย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 ยายนี่ยายนี่ยายนี่
เออ
คนนั้นคน
ลมพัดบ่ลูกลมพัดบ่ลูก
เสียงดังแต่คนเฒ่าเลยเนาะ
อืมบ่
ไปมือแรกนึกว่าเสียงลูกคนอื่นเสียงลูกเจ้าของไห้จนมันมีเสียงเอาไปฝากเขาเจ้าไว้นะแม่
โอ้
ตอนได้มาส่งมา
เนาะมันให้บ่มันหิว
ไห้จนสอดแจ้ง ไห้ไปแต่
มันอยากนมบ่
ตนเลยเด้ มันกินเก้งเขาเจ้าก็บ่ได้เบิ่งแนวไปไว้อย่างตู้เนาะ
ยาก
อืม เอ้ย
นี่เนาะ
เฮ็ดบาปคน คนหิวเฮ้ย
กินก็กินไปเด้
ไห้นึกว่าลูกเขาเจ้า
ไปทายาเฮอปู่แล้วพุ่น
ไป
แม่ข้างๆว่าลูก
ย้วน
คนยา
เขาเจ้าตายเด้
ย้วนอยาก
ไปไปเร็ว
อซั่น
ไปไป
เนาะ
ไป
อีหลาให้ว่าซั่น
ไปน้ำเอาน้ำมาให้ไอ้ปูกินทำไม
อีหลาให้ว่าซั่นบ่
น้ำเย็นเด้
ว้าย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
คนหิวเฮ้ยเนาะ
ปวดออกมาเนาะ
คนหิวเฮ้ย
เจ้า
คนหิวเฮ้ย
จะไปได้มาถ้ายายเนี่ยสิไปได้
เพื่อน มาปลาอีหลาให้คักแท้เอาไปจูบเลยโอ้ย
มันจะกิน
มันสิบ่หลงกันบ่บัดนี้ แม่ว่า
เขาเจ้าใส่ป้ายอยู่แขนโอ้ย
โอ้ ย
อยู่แขนเนาะ
เอาอ๋อจะอุ้ม
เอาไปไว้มาเดือนยาไปเดียว
ว่า บ่หลงกันบ่เนาะ
ไปยา
กลับมาเราบ่แวะคือเรามาคือเก่า
มาข้างหน้าคนหนูแนวท่าน่ะ ไปทาน้อง
ไปแวะ
กินข้าวแลงกับหยัง
ไปออกก่อน
แม่เพิ่นซื้ออันนั้นก็มีลาบอบกินบางอย่างนี่เด้พากันกิน
อัน ขัวลาบเห็ดลาบ
กินข้าวกระเพง
เห็ดลาบบักบางอันบายเห็ดลาบ
ว่า ลมพัดแล้วลูก
งัว
ลมพัด
สบายเลยครับปิดพัดลมต่อไปนอน
เอาเล็กหน่อย
จะไปท่าไอ้ปั่นไหมเหรอลูก
เอาน้ำบอก
โอ้ยท่าดังอีปูพุ่น
ก็แล้วไปไว้
ท่าดังอีปูท่าเข้าไป
ที่ว่าข้า
วันที่ 27 ไปอีก
เขานัดอีกเลย
27 แม่กับลูก
ฟังผล
เด็ก ไปคือขึ้นมาแล้ว ตอนสามของแม่
แม่พ่อยาเลยพูดบอก
พอแล้ว พอแล้ว
ผมอยากมันบ่
เบิดเลย
เอา อยากผม
ฮ้องอากอาก ฮ้องอากอากเด้
มือไปใกล้ปากกระโดดจุดๆ
แม่นน่ะ อ้าปาก อ้าปาก โอ้ กินมาม่ำมาม่ำ มาม่ำเด้อ ว้าย กินมาม่ำก่อนเด้อ มาม่ำก่อนเด้อ
พากันวิ่งเลย ลุกลงแอวลงบันไดมา
เอ้า อยู่กำมันก็ได้ไปใส่ออกแดด
โอ้ย ออกกำแล้วยังเงิน
วิ่งหาจับจับจนแล้วกิน
เอ้ย แต่เศร้าหูเศร้าไง
ทั้งคู่ทั้งคู่ กิน กิน ยับมาอีกคนละตก กิน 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 อันนี้เอา ไม่ทวด บ่ทันได้ไปหับมา
นี่ พบกับแสบ กับแสบน้อยเมื่อเด้อ แสบน้อยกินนมก่อน